สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกวรรณแซ่เอี้ยว อยู่ชั้นม สองทับหนึ่งเลขที่ สิบสอง ค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามเรื่องระบบการคิดแบบฐาน สอง และฐาน สิบ ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง นะคะ ระบบการคิดแบบฐาน สอง คือ การคิดแบบสุจริต มีแค่ใช่ ไม่ใช่ ได้ ไม่ได้ สามารถแยกประโยชน์ส่วนตนออกจากประโยชน์ส่วนรวมได้ ข้อที่ สอง นะคะ ระบบการคิดแบบฐาน สอง และระบบการคิดแบบฐาน สิบ มีความแตกต่างกันอย่างไร คำตอบก็คือ ระบบการคิดแบบฐาน สอง มีแค่ สอง คำตอบ ใช่หรือไม่ใช่ แต่ระบบการคิดแบบฐาน สิบ ไม่สามารถแยกแยะประโยชน์ส่วนตนออกจากประโยชน์ส่วนรวมได้ค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ ถ้าหากนักเรียนมีเพื่อนหรือบุคคลใกล้ชิดใช้ชีวิตด้วยการคิดแบบระบบฐาน สิบ นักเรียนมีวิธีการหรือข้อเสนอแนะบุคคลเหล่านั้นอย่างไร คำตอบก็คือ ต้องยอมรับว่าความเคยชินของการทุจริตในสังคมไทยนั้นมีค่อนข้างเยอะ เพราะด้วยความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ดังนั้น เราต้องยึดจริยธรรมเป็นหลักในการควบคุมพฤติกรรม เช่น คิดก่อนทำ คิดอย่างรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ กฎระเบียบ และคิดจะไม่เอาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นประโยชน์ส่วนตนค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ให้นักเรียนระบุพฤติกรรมของตนเองที่เป็นระบบการคิดแบบฐานสองมาจำนวนสามพฤติกรรมค่ะ หนึ่ง ไม่นำอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนตัวไปชาร์จที่โรงเรียน สอง คิดแบบพอเพียง ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สาม คิดตามคุณธรรมว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ
ห้านะคะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้ระบบการคิดแบบฐานสองต่อตนเอง ต่อสังคม และต่อประเทศชาติ ต่อตนเองคือ คิดก่อนทำ ต่อสังคมคือ คิดอย่างรับผิดชอบ ตามบทบาทหน้าที่และกฎระเบียบ ต่อประเทศชาติคือ คิดที่จะไม่เอาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นประโยชน์ส่วนตนค่ะ